สวัสดีครับ สำหรับ episode ที่ ห้า นี้ คนไอทีไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโอกาสและอาชีพของคนไอที โดยหัวข้อของ episode นี้ก็คือ BPI อาชีพแห่งอนาคตสำหรับคนไอทีครับ
คุณกำลังฟัง TechStar Thailand Podcast สนับสนุน episode นี้โดย ไอ เอส เอ็ม Technology Recruitment บริษัทจัดหางานด้าน ไอ ที รายแรกในประเทศไทย ที่ให้บริการจัดหาพนักงานด้าน ไอ ที ทั้งในรูปแบบงานประจำและแบบสัญญาจ้าง
ตอนนี้คงมีคนไอทีหลายท่านอยากจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่า BPI คืออะไร แล้วมันน่าสนใจมากแค่ไหน และมันเกี่ยวข้องกับคนไอทียังไง วันนี้คุณศิววงศ์จะมาตอบคำถาม และแชร์ความรู้เกี่ยวกับ BPI ให้พวกเราได้ทราบกันครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามารับฟังกันเลยครับสวัสดีครับ คุณศิววงศ์
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ก่อนอื่นรบกวนคุณศิววงศ์ช่วยแนะนำตัวเองให้ผู้ฟังได้รู้จักคุณศิววงศ์สักหน่อยครับ
ครับผมศิววงศ์ค่อนดีนะครับ ก็เป็นผู้ที่ทำงานทางด้านการพัฒนากระบวนการแล้วก็พัฒนาระบบสารสนเทศนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยก็เริ่มงานในสายที่เป็นสายการผลิตก่อนนะครับ แล้วก็ย้ายมาทำเกี่ยวสายการเงินนะครับ ปัจจุบันก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนากระบวนการแล้วก็ระบบให้กับสถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ อยากให้คุณศิววงศ์ช่วยเล่าเส้นทางการทำงานให้ฟังหน่อยครับว่า หลังจากเรียนจบมาแล้วทำงานตำแหน่งอะไรมาบ้าง จนได้มาทำงานณปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับ ตอนปริญญาตรีนะครับ จบวิศวกรรมเครื่องเครื่องกลนะครับ แล้วก็ได้ไปเริ่มงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ผลิตเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งหน้าที่รับผิดชอบก็คือการออกแบบตัวเครื่องจักรในการใช้ในการผลิตตัวสินค้านะครับ รวมทั้งสิ่งที่เรารับผิดชอบเพิ่มเติมก็คือการ maintenance ตัวเครื่องจักรด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มมองเห็นนะครับว่าตัวเครื่องจักรจะมีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยมันต้องมีซอฟต์แวร์ในการควบคุมให้เกิดการทำงานที่ถูกต้องด้วยครับ
ครับ
ครับ หลังจากที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรได้นะครับ ก็ผันตัวมาทำเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมคุณภาพนะครับ พัฒนาคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับ certificate นะครับตัว Six Sigma Black Belt นะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ย เริ่มเห็นโอกาสนะครับว่าจริงๆเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การพัฒนากระบวนการ การใช้สถิติในการ คิดวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการรวมทั้งการประยุกต์เรื่องของระบบ automation ด้วยนะครับก็เลยสนใจที่จะมองหา โอกาสใหม่ๆใน กระบวนการใหม่ๆนะครับเพื่อลอง ท้าทายตัวเองดูนะครับว่าเราสามารถที่จะเอาความรู้ดั้งเดิมเราเนี่ยไปใช้กับ สายการเงินได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ
จากที่เล่ามาดูเหมือนคุณศิววงศ์จะไม่ได้จบไอทีมาโดยตรงตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับจริงๆแล้ว เริ่มสนใจเรื่องของ ไอ ที ในช่วงเรียนปริญญาตรีนะครับเพราะว่า ระหว่างเรียนเนี่ยก็มีการส่งหุ่นยนต์เข้าประกวด แข่งขันนะครับ ซึ่งในในตอนนั้นเนี่ยทำให้เราเริ่มเข้าใจแล้วว่า ตัวการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับมีประโยชน์อย่างไรกับการทำงานของเรานะครับเพราะว่าในตอนแรกเราเข้าใจว่าวิศวะเครื่องกลเนี่ยน่าจะไม่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับ programming นะครับ แต่ว่าจริงๆโครงงานที่เราทำการประกวดเนี่ยจำเป็นต้องใช้ทั้งความรู้ทางวิศวะเครื่องกลแล้วก็ความรู้เรื่องของ ไอ ที เข้ามาประกอบกันด้วยครับ
อืม งั้นแสดงว่าแม้ไม่ได้จบไอทีมาโดยตรง แต่ว่าก็เป็นความสนใจส่วนตัวของคุณศิววงศ์เอง บวกกับต้องใช้ทักษะไอทีในการแข่งขันโครงงานในช่วงเรียนมหาลัยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าอย่าง ตอนเรียนก็จะมีประกวดเกี่ยวกับการพัฒนาหุ่นยนต์นะครับหรือว่าการส่งซอฟต์แวร์เข้าประกวด ของ เน็กเทค นะครับอันนี้ก็เป็น ความสนใจส่วนตัวนะครับ
เชื่อว่าตอนนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วว่า BPI Lean Six Sigma หรือว่า Business Process Improvement เนี่ยครับ มันคืออะไร และมันมีความเกี่ยวข้องหรือว่ามีความสำคัญอย่างไรกับคนไอทีครับ
ครับจริงๆแล้วถ้าเวลาเรา มองเฉพาะเรื่องของระบบ ไอ ที เนี่ย เราอาจจะทำให้การทำงานได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มพัฒนาระบบ ไอ ที นะครับไม่ว่าจะเป็นในภาคการผลิตหรือว่าภาคการเงินก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่เราอาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมก็คือ ตัวการออกแบบกระบวนการด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยเรามักจะนำตัว solution ที่เป็น ไอ ที เข้ามานะครับแล้วก็ทำการใช้งานนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะ มักจะหลงลืมแล้วกันนะครับ
ครับ
สำหรับบางท่านก็คือเรื่องของ ความต้องการของคนใช้งานนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนใช้งานเขามีปัญหาอะไร แล้วเขาต้องการ solution อะไรที่ นำไปแก้ปัญหาให้กับเขานะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยหากเราเริ่มต้นจากการวิเคราะห์กระบวนการซะก่อนนะครับ อาจจะใช้เรื่องแนวคิด Lean นะครับ แนวคิด Lean ก็จะเป็นการมองที่สิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆนะครับ สิ่งที่ลูกค้าเขาให้คุณค่านะครับ ว่าเขาอยากได้รับอะไรบ้าง นะครับ แล้วค่อยนำมา ทำการออกแบบกระบวนการ รวมทั้ง ทำการพัฒนาระบบ มันก็จะทำให้การพัฒนาระบบ ไอ ที เนี่ยเกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดนะครับ
แล้วก่อนที่จะได้มาทำงานเกี่ยวกับ BPI เนี่ยครับ คุณศิววงศ์มองเห็นโอกาสอะไร หรือว่าคิดว่ามันมีความน่าสนใจอะไรในงานนี้ครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่ทำงานใน ภาคการผลิตเนี่ยเรามักจะต้องวางแผนนะครับ กระบวนการในการผลิตตั้งแต่วัตถุดิบเข้ามาในโรงงาน กระบวนการในการประกอบสินค้าเข้าด้วยกัน แล้วก็การส่งมอบให้กับทางลูกค้าใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราย้ายมาทำเกี่ยวกับ กระบวนการทางด้านการเงินเนี่ย จริงๆไม่ได้มีวัตถุดิบอะไรที่เราจะต้องขนส่งใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่มีความเหมือนกันก็คือการที่เราต้องนำข้อมูลนะครับ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เอามาประกอบรวมกันเพื่อทำการตัดสินใจ นะครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็นความเหมือนกันก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตหรือว่ากระบวนการทางด้านการเงินเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องนำข้อมูลจากแหล่งต่างๆนำมา รวมกันแล้วก็ทำการ ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งกับข้อมูลเหล่านั้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นหากเรา วางแผนเรื่องของ ระบบสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถที่จะทำให้ตัวกระบวนการในการตัดสินใจเกิดความแม่นยำแล้วก็รวดเร็วได้ครับ
งั้นการที่คุณศิววงศ์คิดว่าการที่เราสามารถนำข้อมูลต่างๆมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการตัดสินใจเนี่ยมันคือเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่ท้าทาย
ใช่ครับ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อนะคะ ไอ เอส เอ็ม Technology Recruitment เป็นบริษัทจัดหางานทางด้าน ไอ ที รายแรกในประเทศไทย ให้บริการสรรหาบุคลากรด้าน ไอ ที ทั้งในรูปแบบงานประจำและสัญญาจ้าง หากคุณเป็นคน ไอ ที ที่กำลังมองหางาน ไอ เอส เอ็ม สามารถช่วยให้คุณมีทางเลือกที่ดีที่สุดในสายอาชีพ ไอ ที ได้ ลองมาปรึกษาเราดูสิคะ
ครับผม หลังจากที่ได้ทำงานด้านนี้มาโดยตรง คุณศิววงศ์คิดว่าปัญหาที่มักจะเจอเกี่ยวกับ BPI มีอะไรบ้างครับ และแก้ปัญหาเหล่านั้นอย่างไรบ้าง
ครับ โดยส่วนใหญ่ที่มักจะพบเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างนะครับ มีอยู่สองด้านก็คือ หนึ่ง กระบวนการที่อาจจะขาดเรื่องของระบบสารสนเทศเข้าไปช่วยเหลือ มีการทำงานที่เป็น แมนนวลค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้คือเป็น ในในในมุมของการที่ขาดแคลนระบบในการเข้าไปช่วยงาน นะครับ ก็มักจะทำให้คนเนี่ย จะต้องค้นหาข้อมูลนะครับ จาก เรียกว่าซอสต่างๆที่มีจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นจากกระดาษจากเอกสารนะครับจากระบบที่เขามีในวันนั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยขาดการวางวางแผนในการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับอันนี้ก็จะเป็นในมุมของ เอ่อการที่ขาดแคลนระบบที่ดีนะครับ
ครับ
กับอีกมุมนึงนะครับที่ผมอยากจะ แชร์ให้ฟังก็คือเป็นมุมที่ค่อนข้างจะเจอบ่อยนะครับคือมีระบบมากจนเกินไปนะครับ
อืม
บางครั้งเนี่ยการที่คนทำงานให้มีประสิทธิภาพเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมีระบบหรือว่าแอปพลิเคชันที่ต้องใช้งานเป็น สิบถึงยี่สิบ ชนิดแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะมีจำนวน สองถึงสาม ชนิดก็พอแล้วนะครับลองนึกภาพนะครับว่าหากเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมาจำวิธีในการใช้งานระบบ สิบถึงยี่สิบ ระบบถูกไหมครับต้องมาจำวิธีการทำงานต้องมาจำขั้นตอนการทำงานทำงานต่างๆเนื่องจากว่าระบบเหล่านี้ไม่ได้เชื่อมโยงกันเนี่ย มันก็จะทำให้การทำงานเกิดความล่าช้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกข์ของคนทำงานก็คือบางครั้งมีระบบมากจนเกินไป ซึ่งระบบเหล่านั้นไม่ได้มีการเชื่อมโยงกันครับ
แล้วไอ้จากเจ้าปัญหาเนี่ยครับ อ่า เรามีการแก้ปัญหาเหล่านั้นยังไงได้บ้างอะครับ
ตอนที่เราออกแบบระบบหรือว่าตัวแอปพลิเคชันมาในอดีตเนี่ยผมต้องให้เครดิตนะครับว่าคนที่พัฒนาระบบเนี่ยเขาก็ได้วางแผนนะครับเอาไว้อย่างดีแล้วล่ะครับแต่ว่าปัญหาก็คือเวลาเราทำงานจริงเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจากหลายๆระบบมารวมกันใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นที่ต้องมีเพียงแค่ระบบเดียวเพราะว่าเพียงแค่ระบบเดียวก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ไปในทุกๆเรื่องนะครับ หรือไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีระบบ สิบถึงยี่สิบ ระบบเพื่อรองรับการทำงาน โดยตัว บี พี เอ็ม เนี่ยครับเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับในการที่จะมาเชื่อมโยงตัว Core System นะครับหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆเข้าเป็นตัวเส้นทางเดียวกันนะครับลดข้อจำกัดเรื่องของการที่จะต้อง interact กับหลายๆระบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือเกี่ยวกับเรื่องของตัว Business Process Management นะครับหรือว่าตัว Workflow เนี่ยจะไปทำการเชื่อมโยงระบบต่างๆที่ User จำเป็นต้องใช้งานนะครับแล้วก็ทำให้เขาสามารถที่จะมี experience ในการใช้งานเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องเข้าหลายๆระบบนะครับ
แสดงว่าเจ้า Business Process Management หรือว่า บี พี เอ็ม เนี่ย มันคือเครื่องมือที่ช่วยกลั่นกรองข้อมูล เพื่อให้คนทำงานนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจภาพได้ง่ายๆนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นหาก user ของเราเนี่ยเป็นคุณหมอที่จะต้องเรียกข้อมูลของคนไข้นะครับอาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเอ็กซเรย์แล้วก็ผลเกี่ยวกับการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะมาดูใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าคุณหมอท่านนี้จำเป็นต้องเห็นข้อมูลอะไรบ้างใช่ไหมครับลองนึกภาพว่าหากในโรงพยาบาลเนี่ยมี Core System หลายๆตัว คุณหมอก็อาจจะต้องเสียเวลาในการเข้าไปค้นหาข้อมูล แต่หากเราสามารถที่จะใช้ตัว บี พี เอ็ม ในการดึงข้อมูลเฉพาะที่ทางคุณหมอเนี่ยจำเป็นต้องเห็นใช่ไหมครับ เขาก็สามารถที่จะทำงานบนหน้าจอเดียวได้ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจได้ถูกไหมครับ
แล้วถ้ามีคนไอทีหรือว่ามีน้องๆโปรแกรมเมอร์คนไหนที่เขาสนใจทำงานเกี่ยวกับด้าน บี พี ไอ เนี่ยครับ เขาควรมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
จริงๆแล้วหลายๆคนมักจะถามนะครับว่าจำเป็นที่ต้องจบสาย ไอ ที มาหรือไม่นะครับ ผมน่าจะเป็น คำตอบได้ได้ดีพอสมควรว่าจริงๆแล้วการที่เราอาจจะไม่ได้จบสาย ไอ ที โดยตรงเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นข้อจำกัดในในเรื่องของการเรียนรู้นะครับ ผมผมเชื่อนะครับว่าหากน้องๆนะครับ สนใจในสายนี้เนี่ยสามารถที่จะศึกษานะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีช่องทางในการเรียนรู้เนี่ยต่างกับในอดีตยุคเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วค่อนข้างมาก ในอดีตเนี่ยผมจำเป็นที่ต้องไป เรียนรู้จากการเข้าไปอบรมนะครับ การสอบถามข้อมูลจากผู้ที่พัฒนาระบบเหล่านั้นนะครับ เรียกว่าไป ศึกษาจากการทำงาน แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีหลายๆสื่อนะครับในการที่จะทำให้เราเรียนรู้ได้นะครับ
งั้นถึงแม้ว่าไม่ได้เรียนจบไอทีมาโดยตรง แต่ว่าก็สามารถมาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจในภายหลังก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรานำตัว บี พี ไอ หรือว่า บี พี เอ็ม ทู ในในการที่มาประยุกต์ในงานเนี่ยหัวใจสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่เพียงแค่เรื่องของ เทคนิคอลนะครับ แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจในกระบวนการทำงาน นะครับ สมมติว่าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหากเราสามารถเข้าใจกระบวนการทำงานของเรา แล้วก็วิเคราะห์กระบวนการทำงานของเราเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพได้ เครื่องมือที่นำมาประยุกต์เนี่ยมันเป็น เพียงแค่การเชื่อมโยงเท่านั้นเองนะครับ แต่ไอเดียในการเชื่อมโยงจะจะต้องเกิดขึ้นก่อนครับ
สุดท้ายแล้วครับ คุณศิววงศ์มีอะไรที่อยากจะฝากถึงคนไอทีหรือโปรแกรมเมอร์ที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาทำงานในด้านนี้บ้างครับ
ครับจริงๆแล้วผมเชื่อนะครับว่า ไอ ที แต่ละท่านเนี่ยก็จะมีความชอบส่วนตัวที่แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางท่านอาจจะชอบเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ บางท่านอาจจะชอบเป็น Business Analysis นะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะชอบเป็น Project Manager แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาชีพตัว บี พี ไอ นะครับ คือเรื่องของการทำการเชื่อมโยงข้อมูลเข้าด้วยกันเนี่ย ผมถือว่าเป็นอาชีพที่น่าจะมีความต้องการค่อนข้างมากในตลาดในอนาคตนะครับเพราะว่านับวันเนี่ยระบบ
ครับ
ไอ ที ยิ่งมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นหากเทียบกับในอดีตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะต้องทำงานนะครับจำเป็นที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับระบบจำนวนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย การที่มี บี พี ไอ นะครับหรือว่า บี พี เอ็ม ทู เข้ามาเชื่อมโยง จะทำให้เกิดประสิทธิภาพได้ค่อนข้างจะมากนะครับแล้วก็เรียกว่าทำให้ การทำงานมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถลดต้นทุนในการทำงานด้วยแล้วก็อาชีพนี้เรียกว่าสามารถที่จะทำไปได้ค่อนข้างจะเรียกว่ายั่งยืนนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยอาชีพนี้อาจจะไม่ได้ไปผูกกับเทคโนโลยีใดเทคโนโลยีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับตัวได้ทันนะครับแต่ว่าหากบางตำแหน่งงานเช่นโปรแกรมเมอร์เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะผูกอยู่กับเทคโนโลยีบางตัวแล้วก็เกิดเวลามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ ความนิยมนะครับในเรื่องแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็อาจจะกระทบจากจุดนั้นได้ครับ
จากที่ได้ฟังผมว่ามันมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่เรื่องนึงครับ คือว่าโปรแกรมเมอร์หลายคนเนี่ยพอทำงานไปนานๆ เขาจะเริ่มผูกติดกับเทคโนโลยี และพอวันหนึ่งเทคโนโลยีมันเปลี่ยน หรือว่ามีภาษา programming ใหม่ๆขึ้นมา เรื่องนี้มันทำให้หลายๆคนกังวล ว่ากลัวจะตามเทคโนโลยีไม่ทัน คุณศิววงศ์มีคำแนะนำในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วผมเชื่อนะครับว่าในอดีตเนี่ยเราเราโฟกัสเรื่องของการที่จะเก่งในเรื่องของ programming ภาษาใดภาษาหนึ่งนะครับแต่ว่าพอยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีภาษาเพิ่มขึ้นแล้วก็มีความหลากหลายแต่ก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้งานร่วมกันเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องทิ้งภาษาเดิมแล้วก็ไปเรียนรู้ในภาษาใหม่ แต่มันจะดีกว่าไหมหากเราจะมาเรียนรู้เครื่องมือ ในการที่จะมาเชื่อมโยงนะครับแพลตฟอร์มที่ develop ขึ้นมามาจากแต่ละภาษาเนี่ยให้สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ ซึ่งก็น่าจะเป็นอาชีพที่ผมได้แนะนำให้เพื่อนๆได้ได้รับฟังก็คือตัว BPI นะครับทำให้เราเนี่ย ไม่ว่าจะมีภาษาเพิ่มอย่างไรเนี่ยตัวแพลตฟอร์มตรงนี้สามารถที่ที่จะ integrate ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เพียงแค่เรียนรู้เรื่องของตัว mapping เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นงานเราก็ไม่ได้มีผลกระทบเพราะว่าก็ปล่อยให้คนที่ชำนาญนะครับตัวภาษาที่ เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยให้เขาพัฒนาตรงนั้นไปแต่เราเนี่ยนำข้อมูลมา interface กันแบบนี้เราก็จะมีความยั่งยืนในในงานของเรามากกว่า นะครับ
ดูเหมือนว่า BPI ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคน ไอ ที ที่อยากสวิชไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับอาจจะทางด้าน ไอ ที นี่แหละ แต่ว่าไม่ต้องเขียนโค้ดโดยตรงเป็นหลักแล้ว
ครับใช่ครับ
ครับ เชื่อว่าคน ไอ ที ที่ได้ฟังน่าจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นแน่นอน แล้วก็รวมทั้งยังได้รู้อีกว่ายังมีอีกอาชีพหนึ่งนะที่น่าสนใจแล้วก็เป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับคน ไอ ที หรือว่าโปรแกรมเมอร์ที่ต้องการสวิตช์ไปทำงานอื่นที่ไม่เน้น coding ละ แต่ใช้เครื่องมือในการเชื่อมโยงข้อมูล หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยให้มันสามารถทำงานร่วมกันได้ ถ้ายังไงต้องขอบคุณมากๆเลยครับที่แชร์เรื่องที่มีประโยชน์มาให้ได้ทราบกัน
ครับยังไงก็ยินดีนะครับในการที่จะร่วมแบ่งปันประสบการณ์นะครับ เพราะว่าการเรียนรู้นะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้นอกตำราได้นะครับ แล้วก็ประสบการณ์จริงเนี่ยครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าเนื้อหาที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรับรู้นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจเกี่ยวเรื่องของการพัฒนากระบวนการโดยใช้ Lean และ Six Sigma เพื่อเอาไปประยุกต์กับการพัฒนาระบบสารสนเทศนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปใน YouTube นะครับ โดยพิมพ์คำว่า Lean Six Sigma ไทยนะครับ หรือ Lean Six Sigma แล้วก็พิมพ์ชื่อศิววงศ์นะครับ S I V A W O N G นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจติดตามผ่าน Facebook นะครับ สามารถที่จะค้นหาด้วยชื่อนะครับ บี พี เอ็ม cases ดอท คอม นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าสะดวกติดตามผ่านช่องทางไหนนะครับ
งั้นสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณศิววงศ์มากๆเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผู้ฟังน่าจะได้รู้จักคำศัพท์ใหม่ๆ และได้รับทราบข้อมูลที่มีประโยชน์ในเรื่องของการทำงานและทางเลือกของอาชีพไปมากพอสมควร ใครจะไปรู้ครับว่าในอนาคตอาจจะมีคนไอทีบางท่านที่ฟังพอดแคสต์อยู่ณตอนนี้ ได้มีโอกาสทำงานเกี่ยวกับ BPI ก็ได้ ส่วนพอดแคสต์ใน episode หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ
หากคุณสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆทางด้าน ไอ ที ที่คุณถนัดหรือสนใจ สามารถติดต่อทีมงานได้ที่ Inbox ของ Facebook Fanpage TechStar Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ